4 อย่างที่หาได้ยากที่สุดในโลกและจักรวาลมีอะไรบ้าง 1. การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบไว้ว่า โอกาสของเต่าตาบอดที่จะมีโอกาสลอดห่วงในมหาสมุทรนั้นยากแล้ว แต่การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งกว่า 2. การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นของยาก เพราะกว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น ท่านต้องบำเพ็ญบารมี10 ทัศให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ซึ่งต้องใช้เวลายาวนานมากๆ อย่างน้อยคือ 20 อสงไขยกับเศษแสนมหากัป 3. การได้ฟังธรรมนั้นเป็นของยาก ซึ่งหากฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายเลย เพราะกว่าจะมีใครสักคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ได้เปิดใจฟังธรรม และมีความเข้าใจในธรรมะได้นั้น ก็หาได้ยากมากๆ 4. การนำเอาธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตได้จริงๆนั้น เป็นของยาก เช่นการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อนำเอามาขัดเกลากิเลสในตัวเราให้เบาบางลง และสามารถหลุดพ้นได้ในที่สุดนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ ดังนั้นให้เราดีใจปลื้มใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสฟังธรรม และนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตได้จริงๆ ย่อมได้ชื่อว่าเราคือบุคคลที่โชคดีที่สุดในโลกและจักรวาลนี้แล้ว เจริญพร